เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดต ธกส.คาดการณ์ราคามันสำปะหลังราคาเฉลี่ยมีแนวโน้มปรับลงนะคะ และคาดการณ์ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาเฉลี่ยมีแนวโน้มปรับขึ้นประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจพืชเศรษฐกิจไทย และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ มาดูคาดการณ์มันสำปะหลังจากธกส.นะคะ โดยนายสมเกียรติกิมาวหารองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.นะคะ ได้เปิดเผยว่าศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรมธกส.คาดการณ์ราคามันสำปะหลังในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามันสำปะหลังราคาอยู่ที่ สองจุดสองศูนย์ ถึง สองจุดสองหก บาทต่อกิโลกรัม ลดลงจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดแปดแปด ถึง สามจุดห้าหนึ่ง นะคะ เนื่องจากเป็นช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดมากที่สุดในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมาณ หกจุดห้าเก้า ล้านตัน ซึ่งคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบจุดหนึ่งห้า ของผลผลิตทั้งปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไปต่อที่ธกส.คาดการณ์ราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะ ประจำเดือนมกราคมราคาโดยเฉลี่ยมีแนวโน้มปรับขึ้น โดยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ราคาอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์แปด ถึง เก้าจุดหนึ่งหก บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน ร้อยละ ศูนย์จุดแปดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะคะ เนื่องจากสิ้นสู่ฤดูเก็บเกี่ยวข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รุ่นหนึ่ง เข้าสู่ช่วงปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์รุ่นสอง หรือข้าวโพดหลังนานะคะ ทำให้ปริมาณข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ออกสู่ตลาดน้อย มีผลผลิตเพียงร้อยละ สองจุดห้าเก้า ของปริมาณผลผลิตทั้งปี ขณะนี้ความต้องการใช้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อผลิตอาหารสัตว์ยังคงเพิ่มขึ้น ประกอบกับยังมีการแข่งขันด้านราคา ส่งผลให้ผู้ประกอบการต้องปรับเพิ่มราคารับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่นะคะ และนี่ก็คือการอัปเดตล่าสุดนะคะ ธกส.คาดราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ราคาโดยเฉลี่ยมีแนวโน้มปรับขึ้น และคาดการราคามันสำปะหลังราคาโดยเฉลี่ยมีแนวโน้มปรับลงประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ